สำหรับในวันนี้นะคะประชาชนร่วม 200 คนค่ะได้มีการรวมตัวกันนะคะแถลงการภาคประชาชนคนโคราชปกป้องอธิปไตยของไทยนะคะและสนับสนุนกองทัพไทยเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศชาติค่ะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะมีประชาชนร่วม 200 คนค่ะรวมตัวกันแถลงการภาคประชาชนคนโคราชในการปกป้องอธิปไตยของไทยและสนับสนุนกองทัพไทยด้วยประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินมาทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งบัญญัติไว้ในหมวด 4 มาตรา 50 นะคะว่าด้วยหน้าที่ของปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขรวมไปถึงการปกป้องประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและ สาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะในฐานะของปวงชนชาวไทยนะคะจะขอยืนเคียงข้างประชาชนชาวไทยรวมทั้งประเทศและสนับสนุนทหารไทยผู้กล้าหาญที่อยู่แนวหน้าในการทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินที่สมเด็จพระภูรพาพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ได้ปกปักรักษาไว้เพื่อให้บรรพบุรุษของไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครจนจวบถึงปัจจุบันค่ะซึ่งวันนี้นะคะประเทศไทยมีรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้นำประเทศนะคะกลับสร้างความเสื่อมเสียให้กับชาติไทยอย่างใหญ่หลวงมีพฤติการที่เชิงสมคบคิดนะคะตอบสนองอริราชศัตรูอันเป็นการปริปักษ์ต่อประเทศชาติขัดกับรัฐธรรมนูญหมวดที่ 5 หน้าที่ของรัฐมาตรา 52 ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยและตามประมวลกฎหมายอาญาหมวดที่ 3 ว่าด้วยความผิดต่อความมั่นคงของรัฐและต้องรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยในวันนี้นะคะก็ได้มีการขอเรียกร้องและแถลงการความดังกล่าวจากทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ไร้ซึ่งวุฒิภาวะขาดความรู้ความสามารถในการเป็นผู้นำของประเทศชาติซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรียังมีพฤติการในเชิงคิดคบ ตอบสนองอริราชศัตรูมิได้แสดงเจตนาเจรจาพิทักษ์รักษาซึ่งเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรัฐบาลบริหารประเทศล้มเหลวไร้ซึ่งความสามารถเศรษฐกิจถดถอยค่า GDP ต่ำสุดในรอบหลายปีโดยเฉพาะทางด้านความมั่นคงของรัฐการค้าการลงทุนนะคะรวมทั้งการขายถูกคู่ค้าต่างชาติแทรกแซงสินค้าราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำในรอบ 40 ปีเช่นมันสำปะหลังกิโลละ 1.20 สตางค์นะคะ เพื่อธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ความมั่นคงอธิปไตยแห่งราชอาณาจักรไทย ประโยชน์ส่วนรวม ความผาสุกของประชาชนนะคะ วันนี้ก็ได้มีฉันทามติของชาวประชาชนชาวโคราชนะคะ จึงเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกทันทีนะคะ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลทันทีพรรคร่วมรัฐบาลนะคะก็ประกอบไปด้วยหลายพรรคด้วยกัน ซึ่งทางกลุ่มแกนนำเองนะคะก็เรียกร้องให้ทั้งหมดได้ลาออกค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้ปวงชนชาวไทยและพี่น้องลูกหลานชาวโคราชทุกคนมีหน้าที่โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นกองหนุนนะคะ แรงกายแรงใจของฝ่ายไทยในการปกป้องดินแดนยืนเคียงข้างนะคะทหารกองทัพไทยและรักษาความมั่นคงของชาติ เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยไม่ให้ใครรุกราน จะทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญต้องรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เอกราชอธิปไตยของไทย เกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐ ตามหน้าที่พลเมือง เพื่อปกป้องรักษาแผ่นดิน ดั่งเพลงชาติไทย ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ